เมื่อติดตั้ง Tronlink เรียบร้อย เข้าแอป Tronlink หน้าแรกของแอป Tronlink จะยังไม่มีเหรียญ QTB เราจะไปติดตั้งเพิ่ม คลิกที่เครื่องหมายบวก ที่ช่องค้นหาให้พิมพ์ชื่อ QTB หรือจะนำ address มาวางก็ได้ จากนั้นคลิกที่เครื่องหมายบวก เหรียญ QTB จะไปอยู่ที่หน้าแรก จากนั้นให้คลิกกลับไปที่หน้าแรก เหรียญ QTB จะมาอยู่ตรงนี้ ต่อไปเราจะเอากระเป๋าที่อยู่ Tronlink ของเรา คลิกคัดลอกตรงนี้ พักหน้าจอแล้วไปเข้าแอป QTB ทำการเข้าพอร์ตที่เราต้องการโอนไป Tronlink ยอดที่โอนได้จะอยู่ที่ Reward เริ่มทำการโอนให้คลิกที่ สาม ขีด คลิกที่ My Wallet คลิกที่ Withdraw จะมาหน้านี้ โอนครั้งแรกให้คลิกที่ Your New Address Wallet จากนั้นเปลี่ยน Network เป็น QTB ที อาร์ ซี ยี่สิบ ช่องนี้นำที่อยู่กระเป๋า Tronlink ที่เราคัดลอกมาวางตรงนี้ เช็คให้ถูกต้องจากนั้นกด Confirm จะขึ้นหน้านี้จากนั้นคลิกที่ สาม ขีด คลิกที่ My Wallet คลิกที่ Withdraw กระเป๋าที่อยู่ Tronlink เราจะถูกบันทึกไว้เรียบร้อย ต่อไปเราจะทำการโอนเหรียญ ใส่ยอด หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่มีอยู่ใน Reward หักค่าธรรมเนียม สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า จากนั้นกด Submit จะขึ้นหน้านี้ ระบบจะส่งโค้ด หก หลักไปที่อีเมลที่สมัครพอร์ตนี้ พักหน้าจอแล้วไปเข้าอีเมล จะได้โค้ด หก หลัก พักหน้าจอ แล้วไปเข้าแอป QTB นำโค้ด หก หลัก จากอีเมลมาใส่ตรงนี้ เสร็จแล้วจากนั้นกด Submit ตรงนี้คือประวัติการถอน จากนั้นกลับไปที่หน้าแรก ยอดจาก Reward ของเราจะหายไป พักหน้าจอแล้วไปเข้าแอป Tronlink รอสักพัก เหรียญจะมาเข้า ถ้ายังไม่เข้ากลับไปดูที่แอป QTB คลิกที่ สาม ขีด คลิกที่ Withdraw History ดูประวัติการถอน จะมี Transaction Hash และขึ้น Success รายการสำเร็จแล้ว จากนั้นพักหน้าจอไปดูที่แอป Tronlink ยอดเหรียญ QTB ที่เราโอนมาจะมาอยู่ตรงนี้ เสร็จสิ้นการโอนเหรียญ QTB มาเข้ากระเป๋า Tronlink เป็นที่เรียบร้อย ขอบคุณครับ